สถานะเฝ้าระวังครับเฝ้าระวังการใกล้คลอด นี่พี่น้องครับ ลักษณะควายใกล้คลอด ที่เขาเรียกว่าตะคากรถตะคากรถก็คือตัวเชิงกรานนะครับ ตัวเชิงกรานจะขยาย ขยายเพื่อจะ คลอดลูกนะครับ อวัยวะเพศจะบวม จะบวมน้ำนะครับ บวมคือจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม เวลาเดินจะดุกดิกดุกดิกนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะพี่น้องดูเลยครับ ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าควายวัวใกล้คลอด ลักษณะจะเป็นยังไงที่เขาบอกว่าท้ายหักท้ายหัก ก็คือโคนหางจะยุบเข้าไป นะฮะโคนหางจะยุบเข้าไป หมายถึงว่าเชิงกรานจะขยายออกนะครับ เชิงกรานจะขยายออก พอเชิงกรานจะขยายเพื่อ ลูกควายจะออกนั่นแหละ มันเป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะเขาก็จะ ปรับสภาพร่างกายนะก็จะมีน้ำเมือก น้ำเมือกตัวนี้ก็จะออกมาเตือนนะจะออกมาให้เห็นตลอดนะฮะ อย่างนี้ไม่นานแล้วนะครับพี่น้อง อาการอย่างนี้จะไม่นานแล้วครับ อันนี้ผมเก็บเขาไว้ สี่วันแล้วนะครับสี่หรือห้าวันตรงนี้แหละ ผมจำไม่แม่นเท่าไหร่ แต่ก็เก็บเอาไว้ นะครับ เพื่อควายจะคลอดนี่ผมจะเก็บเข้าห้องคลอดเลยนะครับ จะไม่ปล่อยให้เขาเดิน จะไม่จะงดการเดินงดทุกอย่าง ป้องกันหลายอย่างนะครับ เพื่อเพื่อว่าเวลาเขาไป เล่นน้ำเล่นอะไรเกิดไปคลอดในน้ำลูกก็จะจมน้ำตาย ทีนี้ถ้าเรามีห้องคลอดอย่างเงี้ย มันก็จะปลอดภัยนะครับ ควายก็จะไม่ เราก็จะได้ช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการคลอดผิดท่า อ่าเรื่องการคลอดผิดท่าเรื่องอะไรนี้เราตรวจก่อนจะคลอดนะครับ ตรวจก่อนเป็นเดือนละ ตรวจก่อนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนจะคลอดนะครับ ดูว่าท่าคลอดเป็นยังไง ตัวนี้ตอนที่ตรวจก็ยังมีปัญหาว่าหาขาอีกข้างไม่เจอ นะฮะก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันว่าจะ ขาจะพับอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ไปยุ่งอะไรนะครับ ตรวจแค่พอรู้เฉยๆ แต่เดี๋ยววันคลอดพอว่าพอถุงน้ำคร่ำแตกแล้วเนี่ย พอถุงน้ำคร่ำออกสำหรับแม่นี้ก็จะไม่รอให้ให้แตกนะครับ เราจะ ช่วยคลอดเลยนะครับ เราจะช่วยคลอดเลยก็เดี๋ยววันคลอดถ้าเกิดว่าคลอดกลางวันหรือคลอดในเวลาที่ เรา ช่วยเราเห็นนะครับ เราก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้พี่น้องดู แต่ถ้า ก็เดี๋ยวจะ เตรียมงานกันไว้กับสมคิดแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดคลอด แม่พุนพิน น้องพุนพินนี่คลอดก็จะต้องช่วยคลอดนะครับจะต้องช่วยคลอดเพราะว่า นางเป็นควายสาว แล้วก็เราตรวจท้องแล้ว ท้องลูกค่อนข้างจะตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็ต้องมีการช่วยคลอด ตัวนี้ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ก่อนคลอดไปแล้วนะครับ ถ่ายไปเมื่อ เดือนเมื่อสองอาทิตย์ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับสองอาทิตย์ได้แล้ว นะแต่ก็พี่น้องดูแต่ผิวหนังก็ยัง มีแมลงกัดนะครับเป็นตะปุ่มตะปม เดี๋ยววันนี้วันนี้จะต้อง ให้เจ๊เอายาลาดหลังมาลาดให้มันให้แมลงมัน สุขิดไปบ้างนะครับไม่งั้นไม่ไหว นะ นี่รอยรอยปมที่ฉีดยาไม่เข้านะครับ รู้สึกเจ้าชาญจะฉีดยาไอโวแมก นะครับเข็มสุดท้ายน่าจะไม่ ไม่เข้านะครับฉีดยาไม่เข้าหนังบวมเลยนะเดี๋ยวคลอดลูกเสร็จค่อยแก้ไขนะครับคลอดลูกเสร็จเราจะแก้ไข ปวดท้องใช่ไหมลูกคุณพีนปวดท้องไหมลูก โอ้ เดี๋ยวป้าเป็นเดี๋ยวป้าช่วยนะลูกนะ เออป้าไม่ปล่อยให้หนูคลอดเองหรอก เดี๋ยวช่วยกัน ตัวนี้ต้องดูแลพิเศษครับเพราะว่านางเอ่อพอตรวจท้องไปแล้วขา สมใครให้สมคิดตรวจนะครับผมไม่ได้ตรวจเอง ให้สมคิดตรวจแล้วปรากฏว่าเจอขาอยู่ข้างเดียว สมคิดหาขาอีกข้างไม่พบไม่รู้ว่าพับหรือว่ายังไงนะครับหรือว่ายัง ยืด ยืดออกมาไม่ไม่ถึงก็ไม่รู้หรือสมคิดสมคิดยังไม่ชำนาญเรื่องการตรวจท้องเท่าไหร่ แต่ก็ เดี๋ยวไว้ลุ้นกันวันคลอดนั่นแหละครับถ้าขาออกมาสองข้างก็เยถ้าขาออกมาข้างเดียวก็งานสมคิดแหละครับทีนี้ <laughs> นะงานสมคิดจะต้องช่วยคลอดแล้ว แม่นี้เป็นแม่สุดท้ายของปีครับเป็นแม่สุดท้ายของปี อ่าแม่ที่เก้านะครับแม่ที่เก้า อ่าเดี๋ยวถ้า ยังไงมีเหตุการณ์อะไร คืบหน้าก็วันจะคลอดจะอะไรก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้พี่น้องดูอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับการ คลอดของแม่น้องพุนพินนะครับสวัสดีครับ